การตัดต้นไม้อายุกว่า100 ปีในจังหวัดกระบี่มาสร้างประติมากรรมจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานายังไม่จบครับเมื่อตัวแทนภาคประชาชนกระบี่ออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการทุจริตการสร้างงานประติมากรรมก่อนหน้านี้ด้วยครับติดตามจากรายงานของคุณเพลินพิชชูเสนครับ
หลังมีกระแสวิจารณ์เกี่ยวกับการตัดต้นมหาดอายุ100 กว่าปีเพื่อมาทำเป็นงานศิลปะติดตั้งบริเวณหน้าเมืองกระบี่วันนี้นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ก็ยืนยันค่ะว่าจะยังคงเดินหน้าโครงการนี้ต่อพร้อมยินดีให้มีการตรวจสอบค่ะ ต้นมหาดอายุ100 กว่าปีถูกตัดแบ่งออกเป็น 5 ท่อน แกะสลักโดยฝีมือศิลปินชาวญี่ปุ่นมูไกคาซุมิแล้วเสร็จเตรียมเคลื่อนย้ายไปติดตั้งบริเวณหน้าเมืองกระบี่ในชื่อประติมากรรมตายและเกิดในช่วงเดือนมีนาคมนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสวิจารณ์ในวงกว้างถึงความเหมาะสมของการตัดต้นไม้ที่มีอายุกว่า100 ปีมาสร้างเป็นงานศิลปะแต่นายกเมืองกระบี่ชี้แจงว่าเป็นต้นไม้ในที่ส่วนบุคคลมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องและไม่ใช่ไม้หวงห้ามซึ่งอนาคตประติมากรรมดังกล่าวจะส่งผลดีกับการท่องเที่ยวในเขตตัวเมือง
นี้นั้นเนี่ยถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเมืองประติมากรรม เป็นเมืองศิลปะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผลิตสิ่งต่างๆนี้เพื่อให้ตรงกับ ความต้องการให้ตรงกับนโยบาย และวันนี้นั้นจังหวัดก็บอกว่าวาระของกระบี่นั้นก็คือเมืองศิลปะ
ด้านตัวแทนภาคประชาชนในกระบี่ยืนยันว่าการสร้างงานศิลปะดังกล่าวไม่ใช่ปัญหาแต่เทศบาลต้องมีความโปร่งใสในเรื่องงบประมาณมีขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างที่ชัดเจนและต้องคำนึงถึงสิทธิชุมชนคือให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนรับรู้ถึงโครงการด้วยโดยเรียกร้องให้มีการตรวจสอบย้อนหลังประติมากรรมทั้งหมดที่ติดตั้งตลอดแนวเขื่อนหน้าเมืองกระบี่ในห้วง 10 ปีที่ผ่านมาของเทศบาลเมืองกระบี่ว่ามีการทุจริตและเอื้อผลประโยชน์ให้กับศิลปินกลุ่มที่สร้างสรรค์งานหรือไม่
มีการล็อกสเปคแน่นอน เพราะว่าโบรชัวร์หรือว่าป้ายไวนิลแผ่นประกาศอะไรต่างๆเนี่ยมันออกมาก่อนที่จะมีการประกาศเปิดซองครับ
นี่หมายถึงงานประติมากรรมส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กระบี่
ผมครอบคลุมเลยครับว่าโครงการเกี่ยวกับงานศิลป์ในจังหวัดกระบี่ส่วนใหญ่คือคนกลุ่มนี้มาจัดกิจกรรมเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดียว
ล่าสุดตัวแทนภาคประชาชนในจังหวัดกระบี่คนดังกล่าวระบุว่าได้ยื่นหนังสือต่อปปช.จังหวัดกระบี่เพื่อให้ตรวจสอบนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่อาจารย์กมลทัศนานชลีศิลปินแห่งชาติเจ้าของผลงานประติมากรรมสแตนเลสและนายวัฒนโชติตุงคเดชะทีมงานถึงความไม่โปร่งใสในการจัดสร้างประติมากรรมตั้งแต่ปี 57 แต่เรื่องยังไม่คืบขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยืนยันยินดีให้มีการตรวจสอบเพลินพิษชูเสนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน